สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ จากสำนักข่าวต้นกล้านิว กับมัดหมี่ เด็กหญิงตรีนุช ชาญชัยสมบัติ การไฟฟ้านครหลวง ขอเชิญร่วมประกวดภาพโปสเตอร์ หัวข้อ การสร้างจิตสำนึก และการปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยเกี่ยวกับไฟฟ้า ผู้ประกวดสามารถออกแบบโปสเตอร์ โดยใช้เทคนิคและโปรแกรมอย่างอิสระ ห้ามใช้ เอ ไอ ผลงานรูปแบบไฟล์ดิจิทัลแนวตั้งขนาด สี่สิบสองคูณห้าสิบแปด เซนติเมตร ผลงานต้องไม่เคยเข้าประกวดหรือเผยแพร่มาก่อน รางวัลการประกวด รางวัลชนะเลิศ เงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง เงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รางวัลชมเชย จำนวนห้ารางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายความปลอดภัย การไฟฟ้านครหลวง โทร ศูนย์สอง สองห้าหก สามสามหนึ่งศูนย์ เฟซบุ๊ก การไฟฟ้านครหลวง จบข่าว มัดหมี่เด็กหญิงตรีนุช ชาญชัยสมบัติ อ่าน ติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ จากสำนักข่าวต้นกล้านิว ได้ทางสถานีเด็ก kidstation ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ออนแอร์ ดอท คอม สำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ